สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดจะหาเงินจากทาง Reels และทาง TikTok สองแอปนี้แตกต่างกันยังไง Reels เนี่ยต้องมียอดรายได้รวมให้ถึง หนึ่งร้อย เหรียญก่อน เขาถึงจะโอนเงินยอดนี้ให้คุณ ถ้าเดือนนี้ยอดของคุณยังไม่ถึง หนึ่งร้อย เหรียญ เขาก็จะเอายอดนี้ทบไปในเดือนหน้านะครับ ถ้าเดือนหน้าคุณมียอดถึง หนึ่งร้อย เหรียญหรือมากกว่านั้น เขาก็จะโอนเงินยอดนี้ให้กับคุณนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เขาก็จะโอนเงินยอดนี้ให้คุณ แต่ว่าทาง TikTok เนี่ยคุณจะไม่ได้เงินจากการทำคลิป แต่ Reels เนี่ย จะได้เงินจากการที่คนมาดูคลิปของเรา แล้วคลิปของเราก็อย่าเกิน เก้าสิบ วินาที อย่าใส่เสียงเพลง แล้วก็อย่าดูดคลิปจากแพลตฟอร์มอื่นมานะครับ เพราะว่าคุณจะไม่ได้เงิน แต่ของทาง TikTok เนี่ยคุณจะต้องเป็นนายหน้าหรือ เปิดร้านขายสินค้าคุณถึงจะได้เงินนะครับ มันสามารถเข้าได้ทุกวัน แต่เริ่มแรกเนี่ยคุณก็อาจจะต้องขยันในการทำคลิปรีวิวสินค้าเยอะๆหน่อยนะครับ หรืออาจจะลงคลิปเนี่ยประมาณวันละประมาณ เจ็ดถึงแปด คลิป อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง Reels กับ TikTok ทีนี้เมื่อทุกคนทราบแล้วทุกคนก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะครับว่า ทุกคนถนัดแบบไหน แต่สองแอปเนี้ย ก็ต้องขยันลงคลิปเหมือนกันนะครับผม